สวัสดีครับ สวัสดีวันเข้าพรรษาครับ โอ้ ผมไกด์นกเขาใหญ่ครับ ต่อนกเขาสายเมืองเหมือนเดิมครับ เอานกมาฝึก เสียงขันเงินตัวหนึ่งครับ มาครับ เจ้าโลกิครับ บ่รู้ว่าสิขันให้บ่ เสียงนกขันเงินครับ ทางภาพไม้ก็มา ไม้เลาะๆ เก่าๆ นะครับ บ่คันได้หาพะเนียดมาต่อเนาะ มีนกพะเนียดนี่เหมาะเลยครับ เสียงขันอยู่พุ้น นี่ครับ นกต่อเขาสิขันบ่ ผมว่าสิไปใส่ฮ่มนี่ครับนี่ เอาครับ ลุ้นๆ ไปนำกันครับ มื้อเข้าพรรษาครับ ไปครับ ลุยครับ บ่าย 3 ครับ ตอนนี้ออกมาตอนเย็นครับ ตอนเช้าน่าสินกหลายครับ เอาไปต่อสายเมืองครับ ไปครับ ลุ้นๆ ครับ ออกไป ครับ ได้เวลากลับแล้วครับ ขันให้อยู่ครับ คราวหนึ่ง คู่นกเขาชวาแล้วก็ใส่ไปประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งครับ บ่มีนกป่ามาใกล้ครับ เสียงขันอยู่ทางพุ้นครับ กับทางพี้ครับ ค่ำแล้วครับ กลับบ้านครับ 5 โมงแล้ว เก็บคืนกลับบ้านครับผม ตามคลิปแล้วครับ ไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เจ้าโลกิครับผม ไปครับ